ครับผม
ครับผมตื่นเต้นฮะตื่นเต้นมากนะครับผมวันนี้ก็มาแถลงข่าวแล้วก็มาขายบัตรวันแรกนะครับผมกับคอนเสิร์ต
วันนี้ใช่ครับ ครับ
Seven Wonders นะครับผมเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของพวกเรา
ครับผม
นะครับผม
ใช่ครับ
อ่า
เพราะจริงๆผมว่ามันออกเป็นแนวการรวมพลังมากกว่าของพวกเราทั้งเจ็ดคนนะฮะเพราะว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเราทั้งเจ็ดคนแล้วก็รวมไปถึง
<laughs> ใช่ครับ ครับผม อ่า
production ทุกอย่างเนี่ยคือจัดเต็มให้กับทุกคนมากๆที่ที่มีมาดูรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับผม
ครับ
เออวันนี้พี่ฤทธิ์เป็นไงครับ
วันนี้ได้ติดเรียนนะครับผมก็ฝากให้กำลังใจมาแล้วก็วันนี้มี standee มายืนแถลงข่าวด้วยนะครับผม
ใช่ครับ พี่ฤทธิ์จะซ้อมไงครับ
เออเคลียร์คิวได้แล้วครับในเรื่องคิวซ้อม
ครับ คือคือลิศตั้งใจมากนะครับคอนเสิร์ตนี้คือคือพยายามหาคิวแบบเสาร์อาทิตย์ว่างเมื่อไหร่ก็จะแบบว่าบอกพี่ๆแล้วก็แบบว่าให้จัดคิวให้ซ้อมแน่นๆเลยอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
ครับ รอดูโชว์จากลิศได้แน่นอนนะครับจัดเต็มได้แน่นอน
โอ้นะฮะขอบคุณขอบคุณทุกคนนะฮะที่เอ่อให้ให้ความสนใจแล้วก็
ครับผม
support พวกเรานะฮะสำหรับเอ่อวันที่ตอนที่บัตรเปิดขายแล้วก็ไม่กี่ชั่วโมงก็โซเอานะฮะขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับผมแต่ว่ายังมีอีกใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับตอนนี้เปิดรอบสองแล้วนะฮะก็ขายรอบสองในวันนี้นะครับผมเวลาหกโมงนะฮะยังไงก็ใครที่ซื้อบัตรไม่ทันในรอบแรกนะฮะก็ยังไงก็ซื้อได้ที่รอบสองครับผม
เปิดเปิดรอบใหม่ ครับผม หรือจริงๆ ใช่ครับหรือใครที่ดูแล้วก็อยากจะดูอีกอย่างเงี้ยก็ซื้อเผื่อไว้ได้ครับผมเพราะรับรองพวกเราจัดเต็มกันทั้งสองรอบ
อ่า
ใช่
แน่นอน
ก็คือตอนนี้มีวันแรกคือวันที่สี่นะครับกรกฎาคมนี้นะครับผมในวันเสาร์แล้วก็เพิ่มรอบเป็นวันอาทิตย์ที่ห้ากรกฎาคมนี้นะครับผมก็ฝากซื้อกันได้สองรอบเลย
นะครับ ครับผม
อ๋อจริงๆแล้วเรื่องแขกรับเชิญเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไม่รู้นะฮะคือยังไม่บอกทุกคนว่าจะมีโอกาสได้
โอ้ ใครคู่กับใครบ้าง
ร้องคู่กับ part ไหนใครเดี่ยวใครรวมกับใครแต่ว่าก็เป็นเป็นชื่อก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าชื่อไปก่อน
เป็นชื่อไปก่อนครับผม
ครับ ครับผมอย่างที่อย่างที่พี่การบอกเลยฮะคือเราตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะคู่กับใครหรืออะไรยังไงแต่ว่าส่วนมากแน่นอนว่าโฟกัสของโชว์ของพวกเราทุกคนจะเป็นโชว์เจ็ดคนรวมกัน
อ่า
ใช่ครับผม
ครับผมก็จะแบบว่ารวมพลังอย่างที่พี่แกงได้บอกเลยฮะพวกเราก็จะโชว์อย่างเต็มที่แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนครับ
ครับผม
คือว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับมันเป็นเหมือนคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราทั้งเจ็ดคนดังนั้นแขกรับเชิญก็คือแขกรับเชิญของพวกเราทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม คือกลุ่มคนที่พวกเราจะต้องต้อนรับอย่างอบอุ่น
ใช่
แล้วก็ทั้งเจ็ดคนจะช่วยกันรวมพลัง แล้วก็ทำทุกอย่างที่มีที่เรียนรู้มาตลอดระยะเวลาทำให้คนทุกคนมีความสุขในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
ครับผม ครับ อ้าว
รั่วผมเหรอครับ
อ้าวคุณรั่วครับ
ครับเป็นไงบ้างครับ
ของผมก็รั่วก็อย่างที่ที่บอกครับ มันคงจะเป็นความสนุกที่แบบสุดๆตามสไตล์ของผมนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้สนุกแบบไร้ขีดจำกัด
ครับ
อยากให้แบบว่า ปลดล็อกตัวเองคือมาดูคอนเสิร์ตเราเราอยากให้ทิ้งความทุกข์ความเครียดไปเลย แล้วมารับความสุขจากเราเต็มๆจริงๆของผมก็จะไปในสุดทางของผม
อืม
ก็คือแต่ละคนก็จะมีเจ็ดสไตล์ก็จะไปในสุดทางของ
ใช่
พลังของพวกเรา
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ครับ
ใช่
ครับก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะฮะตอนนี้นะครับรอบวันที่สี่กรกฎาคมนะครับผมในวันเสาร์นะฮะตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับผมใครที่อยากจะมาดูนะครับเราเพิ่มรอบให้นะครับเป็นวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับวันอาทิตย์รีบจับจองบัตรกันให้ดีนะฮะ
ใช่ครับ
ผมย้ำราคาบัตรไปอีกรอบหนึ่งครับ
อ่าครับราคาบัตรครับพี่ฮั่นครับ
บัตรมี ห้าร้อย นะฮะแปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน แล้วก็
ครับ
สองพันห้าร้อย ครับผมแล้วก็บัตร วี ไอ พี ห้าพัน บาทเนี่ยจะมีของพิเศษให้นะครับ
อ่า
ใช่อยากรู้ว่าเป็นอะไรอย่าลืมซื้อนะครับเพราะว่าบัตร วี ไอ พี นี่หมดเร็วมากครับ
ใช่ครับ
ต้องครับผมแล้วมาเจอกันครับ
ครับ